ลีเดียยิ้มรับข่าวดีครั้งใหญ่ต้อนรับสมาชิกใหม่คนที่ 5 ของบ้านแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม 2023 นักร้องสาวเสียงดีลีเดียสรันรัตน์ ได้ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ เนื่องจากน้องชายดังชยานนท์ กำลังจะมีสมาชิกเพิ่มซึ่งเป็นหลานคนที่ 5 ของบ้าน วิสุทธาดา โดยลีเดียได้เผยคลิปที่ชื่อว่า เบบีมาอีกคนแล้ว We're having another baby พร้อมระบุด้วยว่า วันนี้บ้านดีนมีข่าวใหญ่มาบอก เรากำลังจะมีเบบี้คนใหม่กัน อีก แล้ว มาแน่มาจริง เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกล่าสุดดังชยานนท์ได้เผยข่าวดีว่าปูเป้ ภรรยาของได้คลอดลูกคนแรกแล้วเป็นเพศหญิง พร้อมอวดภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นระบุข้อความว่า Happy Birthday Baby Girl 27 Jan 24